หนาวมาก นี่มัน1 องศา
Amazon Go นะคะ เราก็จะสามารถหยิบของออกไปได้เลย
กล้องอะถ่ายครอบคลุม
ทั้งร้าน
area ของทั้งร้านในหลายองศามาก
กล้องเยอะมากนะคะหยิบแบบซ่อนๆนะ
ลอง
เดี๋ยวเราดูว่ากล้องจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ
ออกอาละวาดแล้วค่ะนางโจรสาวนะคะ
ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เอกสารไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด ก็มีวัคซีนพาสปอร์ต มีใบที่เราปริ้นมานิดนึง แล้วก็เช็คอินได้เลยนะคะ นี่กระเป๋าใบใหม่เหรอ
สวยปะพี่ชอบอะไรที่สุดหรือปะ ชอบก้านจับมันอะ
ทำไมอ่ะ
มันดูสวยอะดูล้อมันดิฟรีมาก
เฮ้ยแต่ว่า
นี่ถึงขั้นทอดทิ้งลิโมว่าพี่เลยอะ
ขอดูหน่อยดิ อ๋อ นี่สวยดีตรงจับ
ที่ชอบคือตรงนี้ นี่คืออันเนี้ยทั้งอันเอาออกมาได้ แต่ขอยังไม่เอาออกมาได้ปะขี้เกียจยัดกลับเข้าไปเพราะในนี้มี iPad MacBook แล้วเดี๋ยวเขาจะขอแบบสแกนแล้วสแกนอีกตรงนี้จะได้หยิบง่ายๆล้วงง่ายๆก็เป็นสร้อยพระรุ่นใหม่ล่าสุด
แล้วที่คอห้อยอะไรมาคะวันนี้
Osmo Action 2 นะคะ วันนี้เราจะไปตะลุยกับ Osmo Action 2 ตอนนี้พี่เซตให้มันเป็นแบบ 4K ด้วย
เฮ้ยอ่ะ
แจนเงียบมากเลยอ่ะ
เหงา
My God สนามบินคือคนน้อยจริงๆ ของจริงๆ แต่คิดว่าในไฟล์เราอาจจะคนเยอะนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเลาส์นะคะ พี่ซีหิวค่ะ พี่ซีเลยต้องไปหาอาหารก่อนค่ะ นี่มันอาหารของคนอ้วนนี่นะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ
หลายจริงๆ พี่สั่งข้าวผัดกุ้งอะนะ
ต้องสั่งก่อนเหรอ
สั่งไว้ไม่แบ่งกันกินยังเยอะ ไม่มีใครเลยอ่ะ
โอเคทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเป็นอะไรเปิดปิดเปิดปิดประตูอยู่นี่แหละรีวิวเหรอ คือไม่ได้ขึ้นเครื่องบินในรอบเท่าไหร่อ่ะ2 ปีเลยเหรอ เขาก็ได้ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะทุกคน หลังจากที่กินอาหารในเลาส์ไปแล้วนะคะ แล้วก็กินอาหารต่อบนเครื่องบินนะคะ ทานอะไรอะคะ
แกงส้มมาแบบดูมิชลินมากเลย ตอนแรกมาแล้วก็มีกุ้งนอนอยู่แห้งๆ แล้วเขาก็เอาน้ำที่อยู่ในเหยือกเป็นน้ำแบบน้ำส้มมาราดแบบ
แล้วในมือกินอะไรอยู่อะ
แป้งค่ะ
อ๋อ ขนาดแจนนอนแค่30 นาทีอะแจนยังไม่หาวเท่าคนนอนเป็นชั่วโมงเลยซีใส่ชุดนอนลงมาจากเครื่องบินเลยนะคะ
พร้อมนอนค่ะ เพราะเดี๋ยวบินต่ออีก 14 ชั่วโมง
ก็นอนไปแล้วประมาณ6 ชั่วโมง ตอนนี้กี่นาทีอ่ะ ตอนนี้อีก4 ชั่วโมงแล้วจะถึงแล้ว ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะทุกคน ขึ้น Uber แล้วเราไปที่โรงแรมหนาวไหมคะ
1 องศาค่ะ ดูคนใส่เสื้อตัวเดียวค่ะ
ค่า Uber นะคะจากสนามบินเรา ไปที่โรงแรมอะที่อยู่ตรงประมาณ Times Square ใช่ปะ Fifth Avenue ก็คือประมาณ 90 เหรียญโคตรแพงอะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ห้องพักของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกอะคิดว่าห้องพักมันจะเล็กมากเว้ยแต่ว่าดูไปดูมาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นถือว่าโอเคเลย วันนี้ที่นี่มีคนติดอยู่ประมาณกี่คนนะ 50,000 คน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูแลรักษาตัวเองเป็นอย่างดี นี่พวกเรากำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ พอเข้ามาถึงใช่ไหมแล้วก็เผลอหลับไป เราคิดว่าเราจะนอนหลับสักชั่วโมงนึงที่ไหนได้ ตื่นมาอีกทีบ่าย 2จ้า I'm ready. I'm going to Amazon Go. ตอนนี้ register เสร็จหมดแล้ว ระหว่างที่พี่ซีนอนฉันก็ลอง register ดูผูกบัตรพี่ซีเรียบร้อยเลย บัตรพี่ใช่เลย
หนาวมาก นี่มัน1 องศา ตอนนี้นะคะ รู้สึกเหมือนกับ2 ทุ่มแล้ว แต่จริงๆ แค่5โมงครึ่งเองค่ะ5โมงเย็น เราอยู่หน้า Starbucks นะคะ ที่มีคอนเซปต์ว่า same Starbucks only totally different <gasps> เหมือนจะเป็น Starbucks เดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือไม่เหมือนเดิมเลยประสบการณ์
เพราะว่าอะไร มันคือ Starbucks Pick Up Amazon Go นะคะ
ก็คือเป็นการจับมือของ Starbucks กับ Amazon Go นะคะ หลาย ๆ คนก็จะรู้อยู่แล้วว่า Amazon Go คือหยิบแล้วไปได้เลย ไม่ได้จะขโมยนะจ๊ะ แต่เพราะว่าเช็คอินผ่านมือถือมาแล้ว ไปเข้าไปกันค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำได้จริงแค่ไหน ไปดูกันเลย ได้แอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของ
ให้ดูไม่ได้ เพราะว่าเป็น QR code จ่ายเงินเรานะคะ ก็จะสามารถไปซื้อได้นะคะในร้านค้าต่างๆของ Amazon นะคะ ตั้งแต่ Amazon Book Fresh Whole Food Market Go นะคะ หรือ Costa ค่ะ
เราจะเข้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของ Amazon ก่อนเราก็จะสามารถหยิบของออกไปได้เลย มันไม่ได้มีล็อกอะไรเลยนะ เห็นปะทุกคน มันไม่ได้มีล็อกแบบหยิบปุ๊บรู้ว่าของมันหายไปอะถ้ายิ่งถ้าเป็นพวกขนมอะดูนะ ขนม ในเนี้ยมันคือ2ร้านผสมกัน คือ Starbucks กับ Amazon Go เขาเอกกัน
อ่า
คือพอ Amazon Go เนี่ยมันก็เป็นคอนเซปต์ Amazon Go เลยหยิบแล้วก็เดินออกไปได้เลย
อืม
แต่ว่า Starbucks ที่เนี่ยคือคอนเซปต์มันเหมือนเดิม คือเรากดสั่งในแอปพลิเคชันจ่ายตังค์ผ่านแอปเสร็จปุ๊บแล้วก็มา pick up ที่นี่ ตรงนั้นมันจะมีจออยู่ จอขึ้นชื่อว่าออเดอร์เราเสร็จแล้ว คือ มาที่เนี่ยต้องมี 2 แอปพลิเคชันนะ คือแอป Starbucks แล้วก็แอป Amazon Starbucks เราไม่สามารถหลุดได้ เพราะว่าเหมือนแบบ App Store ของเราเป็นเหมือนประเทศไทยใช่ปะแต่ตัวข้างหน้าของ Amazon Go คือเราก็ต้องติด QR code เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตะกร้ารถเข็นของแจนจะขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะทุกคน คืออยากจะบอกว่าตรง shelf เวลาเราหยิบของไม่ได้มีกล้องไม่ได้ดูเป็นแบบที่มีอะไรเลย แต่ข้างบนเพดานถ้าคุณดูทั้งหมดเห็นปะคะ สีดำๆเต็มไปหมดเลย เห็นปะ หยิบแล้วก็เดินออกไปได้เลยไป
โอเคเป็นไงบ้าง
ได้แล้วค่ะ เห็นปะ
เป๊ะมากเวอร์รู้ทุกสิ่งว่าหยิบอะไรไปรู้หมดเลย
มันก็ขึ้นแล้วว่า Starbucks
เพราะตอนแรกเนี่ยหยิบไปแล้ว ลองเดินออกจากร้านไปแล้วนิดนึงก็ยังไม่ขึ้น นึกว่าจะได้กินฟรี
มันเขียนด้วยนะว่า your trip time was 8 minutes and 34 seconds ก็คือ้เหมือนแบบจะใช้เวลาอยู่ในร้านเขาว่าประมาณ
โอ
8 นาที
โหดมาก
แต่มันไม่ได้ real time ขนาดนั้นในแอปพลิเคชัน แต่เราไม่รู้ว่านี้คือเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ Amazon เป็นหลักหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคนเมืองนอกเขาเป็นยังไงนึกออกปะ
ใช่เพราะว่าในโฆษณาวิดีโออ่ะมันจะขึ้นทันทีอ่ะมันหยิบปั๊บขึ้นทันทีแล้วไม่เอาก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกล้องอ่ะถ่ายครอบคลุม
คือมันขึ้นทันทีใช่ เออใช่
area ของทั้งร้านในหลายองศามาก
กล้องเยอะมาก
เพราะว่าหน้าตาของไอตัวกล้องเนี้ยมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมทรงคิ้วมันแบบมีหัวสองเงี่ยงเหมือนอย่างเงี้ยแล้วมีกล้องอยู่สองด้านแบบนี้เพื่อถ่ายสาดลงสองทิศทางคือมันจับหน้าเราจับหมวกสีผมสีผิวสีชุดทุกอย่าง
หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นออกมานานแล้ว Amazon Go เราก็ทำข่าวมานานแล้วเหมือนกัน แต่วันนี้มันเป็นวันแรกที่เราได้มาลองกับตัวเองจริงๆอ่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่มีอะไรสงสัยเยอะเหมือนกันนะ อยากลองอ่ะแล้วถ้าหยิบแบบซ่อนๆอ่ะ
ลอง นางโจรสาวเอาอีกครั้งค่ะ หยิบยัง
หยิบแล้ว
หยิบอะไรมา
หยิบช็อกโกแลตมาอยากใส่กระเป๋านะ พี่ซียังไม่เห็นเลยว่าจะหยิบอะไรมาแล้วเดี๋ยวลองดูว่ากล้องจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ
ออกอาละวาดแล้วค่ะนางโจรสาวนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปลาสเวกัสใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกระเป๋าอะเวลาเดินทางในประเทศอะเราก็ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเยอะขนาดนั้นแล้วน้ำหนักกระเป๋าเราก็หนักมากเพราะว่าเราก็ carry พวกแบบเครื่อง production ต่างๆมาใช่ไหมอยากจะบอกว่ากระเป๋าพี่ซีใบนี้โคตรจุรองเท้าพี่ซีคู่หนึ่งแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางเสื้อโค้ทคือทุกอย่างแบบแน่นแบบโคตรๆแล้วอะ มันจุมากๆเลย กระเป๋าใบนี้เป็นของยี่ห้อ Departure ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้างหน้าแบบนี้ ซึ่งเจนก็ยัดของทุกอย่างที่สามารถยัดได้อะยัดลงไปหมดแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีล็อกให้ไหมเห็นไหม ล้อก็ดีนะ เพราะว่าแจมเป็นคนลากใช่ไหม ก็ค่อนข้างลื่น ฟืดฟืดสบายเลยค่ะทุกคน ไปเจอกันที่เวกัสนะ เดินทางมาถึงลาสเวกัสแล้วนะคะพี่ซี แล้วเราก็เจอทีมงานเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครบทีมเลย
โอเคกำลังรอกระเป๋าอยู่อะความเจ๋งของพวกเราสองคนก็คือเราใส่
ทีม
AirTag ไว้ในกระเป๋า ดังนั้นน่ะเราจะรู้ว่ากระเป๋าของเราอะถึงหรือยัง
อ๋อกระเป๋าพี่มันอยู่กับน้องไงกำลังมา
อ๋อ และนี่ก็คือเห็นปะกระเป๋าจันมาแล้วเว้ยเนี่ยอยู่ตรงที่ airport นี้กำลังเดินทางมาจันอยู่ตรงนี้กระเป๋าอยู่ตรงนี้กำลังจะเดินทางมาหาเรา เมื่อเช้าที่จันโชว์ให้ดูว่าจันใส่กระเป๋ามาจุมากๆนี่ สภาพยังดีเหมือนเดิมอะล้อลื่น หมุนให้ดู
อันนี้ที่เราชอบคือมันปรับระดับออกมาแบบแค่เนี้ยเพื่อลากได้หลายๆระดับ
เหมาะสำหรับคนแขนสั้นๆใช่ไหม
คือ ระดับสูงสุดก็คือวางข้อศอกได้พอดีขนาดกับลำตัว Hello เงี้ย
ในกระเป๋าใบนี้มันจะมีสติกเกอร์อย่างนี้ใช่ปะ มันจะสามารถตกแต่งหรือเขียนอะไรได้ แต่สังเกตดีๆนะสติกเกอร์ที่ของเขาที่ให้มากับกระเป๋าอะมันจะติดได้ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันจะหลุด นี่ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันด้วยกระเป๋าใบนี้นะครับ
ไป
Let's go.
สรุปโดยรวมนะคะ หลังจากที่แจนได้เอากระเป๋าไปใช้งานสุดโหดกับพี่ซี2คนนะ อยากจะบอกว่าใส่ของอย่างแน่นเลย ลากไปทุกที่จะบอกว่าแข็งแรงอยู่นะคะล้อไม่มีพังเลย ยังสามารถลากอย่างลื่นกลับมาถึงเมืองไทยเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดนโยนโดนกระแทกก็ไม่มีบาดแผลอะไรให้ช้ำใจเลยค่ะ จริงๆแจนว่ากระเป๋าเขาเนี่ยน้ำหนักถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ใส่ของได้จุ อยากจะบอกว่ายัดแน่นมากจนปิดแทบไม่ได้อะต้องนั่งทับกันช่วยกันปิด 2 คน โดยรวมเจนประทับใจนะคะ กระเป๋า Departure เนี่ยเรียกว่าแข็งแรงทนทาน ดีไซน์สวยด้วยแหละค่ะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ departure.co.th แล้วกรอกโปรโมชั่นโค้ด ceemeagain ได้เลยนะคะ